ການທີ່ນ້ອງສອນຢູ່ ສະພາບຂອງໂຮງຮຽນເປັນແນວນີ້ແຫຼະ ເປັນອາສາມາໄດ້ເກົ້າປີແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເງິນເດືອນນຳເພິ່ນ ອັນນີ້ແມ່ນນ້ອງນັກຮຽນຢູ່ຫ້ອງ ປ ສາມ ເດີ້ ໂຮງຮຽນມົກກົກຫຼວງ ເມືອງສຳພັນ ແຂວງຜົ້ງສາລີ ສະພາບຢູ່ໃນຫ້ອງນັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ແມ່ນໂຕະຄູ ຕັ່ງນັ່ງກໍບໍ່ມີຊ້ຳ
ทางนามอนเมื่อหลงเจียงอยากเห็นรถแก่เฮล่ะเบิ่งเอา เดี๋ยวนี้เดินบ่ได้แล้วเส้นทาง รถค่อยขนาดรถรีโวได้ติดโลยังไปบ่ได้ขนาดฝุ่นบ่ตกคันฝุ่นตกมันจีซ้ำเด้อมือหนึงสี่ร้อยห้าร้อยคันโอ้ตายแท้ประเทศเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้บ่ประเทศเพื่อนบ้าน คือประเทศไทยประเทศเวียดประเทศจีนก็เป็นหรือแบบให้คนต่างประเทศมาค้นเอาสินค้า
เบิ่งไหมอัน
แล้วละป้าเฮอประชาชนนี่กินขี้ฝุ่นขี้มุ่นรถก็เดินบ่ได้พักประชาชนอึดดาวมากันเเอาอย่างมากินรถก็เดินบ่ได้
ขี้ฝุ่น เบิ่งแม่ขี้ฝุ่นตามแคมทาง
ขี้ฝุ่นตามแคมทางละเบิ่งเอาอยากเสนอพรรคส่วนที่เกี่ยวข้องเด้อคันมีหูมีตาละมาแก้ไขซอยเด้ทางนามอนเขาเมื่อลงแจ้งอันนี้นะหรือว่ามอบเพื่อบริษัทอ่ะคันมอบเพื่อบริษัทก็ให้บริษัทมามาหดน้ำมาปัวมาแป้งได้ดูคันบริบ่มอบบริษัทภาครัฐก็ควรจะมาเบิ่งแย่งดูแลประชาชนได้บ่ถ้าเป็นแนวนี้นี่โอ้จะได้ส่งเฟซไปเฮอต่างประเทศเขาลงคลิปลงเฟซประจานประเทศเราเป็นบ่ภาครัฐขันเชิงเอ้ยไล่นั่นลงลงสุดเลยโอ้นาทีมันว่าเป็นกี่ว่าอะไรสุด
ก็ <laughs> นะพายรถขนาดกำลังมาเป็นตะเงึกตะเงึกตะเงึกเออเป็นคุ้มแท้เป็นคุ้มว่าความเลิก
รถเรือกี่ไปได้เฉพาะรถหน่อยชื่อว่าเดินบ่ได้เลยนะนี่นะ
เบิ่งแม่โค
เพิ่งเอาไหม
เบิ่งแม่โขงรถ
ของรถขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่น
มันอดบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เห็นแล้วรู้สึกเห็นใจนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ ได้ชมภาพ ที่มะนาวได้ปล่อยให้ชมคลิปไปเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อเห็นภาพนั้นแล้วก็ อดเห็นใจไม่ได้นะคะ ทุกหย่อมหญ้าเต็มไปด้วยฝุ่น ฝุ่นละออง เต็มพื้นที่ไปหมด เนื่องจากมีการตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ใช้รถบรรทุกหนัก ขน ท่อนไม้และแร่ธาตุ ออกไป จากสถานที่ต่างๆเหล่านั้น ก็เลยทำให้ถนน พัง เนื่องจากใช้รถบรรทุกหนักวิ่งกันทั้งวันทั้งคืน ฝุ่นละออง เต็มไปหมด มองไปทางไหนก็มีแต่ฝุ่นกับฝุ่น ซึ่ง ไม่ต้องห่วงเลยว่าคนที่อยู่ข้างทาง ชาวบ้าน ปอดเขาคงไม่มีจุดไหนที่จะสะอาดแล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่อยู่ข้างทางนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย ฝุ่นเยอะมาก เป็นฝุ่นที่มีอันตรายนะคะ เมื่อเข้าไปทางลมหายใจ มันก็จะไปเกาะอยู่ที่ปอด แล้วก็อาจทำให้เกิดปอดอักเสบขึ้นได้นะคะ ถ้าหากว่าต้องตากเสื้อผ้านี้ คงไม่ต้อง ถึงชั่วโมงหรอกค่ะ อาจจะประมาณสักสามสิบนาที เสื้อผ้าก็คงจะเปลี่ยนสีแล้ว ที่ประเทศลาวมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากนะคะ มีแต่ไม้ขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลย แต่ตอนนี้ภูเขานับร้อยนับพันลูก ก็เป็นภูเขาหัวโล้นไปหมดแล้ว เพราะว่ามีการสัมปทานตัดไม้ทำลายป่ากันอย่างมโหฬาร รถบรรทุกหนักวิ่งกันทั้งวันทั้งคืน ก็ไม่ทราบว่า ชาวบ้านอยู่กันได้ยังไง ในเมื่อ ทุกหย่อมหญ้ามองไปทางไหนก็เต็มไปด้วยฝุ่นละออง รถแต่ละคันบรรทุกแบบ เต็มเหยียด วิ่งกันฝุ่นตลบ ไม่ว่าจะ บรรทุกไม้หรือแร่ธาตุ ก็วิ่งกันอย่าง มโหฬาร ถนนพัง ก็เพราะว่ารถบรรทุกหนัก ชาวบ้านเดือดร้อน ถ้าหากว่าสัมปทานขนาดนี้ ทำไมเนาะประเทศชาติ ประชาชน ถึงยัง ยากไร้อยู่ ต้องต้องขอย้ำว่าเป็นประชาชนแถบชนบทนะคะ ก็ยังดูแล้วก็ยังลำบากอยู่ โรงเรียนก็เหมือนไม่ใช่โรงเรียนนะคะ เส้นทางสัญจรไปมาค่อนข้างจะลำบากและใช้เวลานาน เสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุ สิ่งนี้ถ้าหากว่านำมาพัฒนาประเทศชาติ ขายแร่ธาตุและขายไม้ได้ขนาดนี้ ถ้านำมาพัฒนาประเทศชาติ น่าจะเจริญก้าวหน้าไปกว่าไทยไปเยอะแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเห็นทุกคนอยู่กันอย่างแร้นแค้น ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ไฟฟ้าก็ดับ น้ำประปาก็ไม่ไหล ก็เห็นใจมากๆนะคะ ก็ฝากถึงพี่น้องชาวลาว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศร้อน ถ้ามีต้นไม้ก็ยังช่วยคลายร้อนได้ แต่เนี่ยก็แทบจะมองไม่เห็นต้นไม้แล้ว ชาวบ้านก็คงต้องอยู่แต่ในบ้าน ซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในบ้านก็ควรจะสวมแมสป้องกันฝุ่นละอองด้วยนะคะ เนื่องจากฝุ่นละอองเนี้ยมีอันตรายต่อชีวิตของของตัวเองมากๆ อย่างเช่นเมื่อมันเข้าไปอยู่ที่ปอดแล้ว อาจจะเกิดปอดอักเสบ เป็นโรคร้ายแรงได้ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเด็กเล็กๆ ก็ยิ่งอันตรายมากๆ น่าสงสาร น่าเห็นใจ พี่น้องชาวลาวที่ต้องอยู่กับฝุ่นละอองมหาศาลทั้งวันทั้งคืน ค่ะ คลิปนี้มะนาวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากความห่วงใยถึงพี่น้องชาวลาวทุกท่านด้วย ฝากกดเลิฟกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ